พานเบสสวัสดีครับ วันนี้ภูมิใจเสนอ เหรียญสรงน้ำหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงปีห้าศูนย์สำหรับเหรียญนี้ จะเป็นเนื้อนวโลหะขอบชิดนะครับ บนสังคติของหลวงพ่อ ตอกโค้ดณไกรสอนพุทธคุณทางด้านมหา นิยม ตอกโค้ดนอหนู หมายถึงเนื้อนวโลหะ ตัวหนังสือ เก้าสิบเอ็ด ปี หมายถึงอายุของหลวงพ่อนะครับ ส่วนด้านหลัง โค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดณราชสีห์ พุทธคุณทางด้านมหาอำนาจนะครับ ข้างบนจะเป็นโค้ดณมหานิยม พุทธคุณทางด้านมหานิยม ส่วนตัวนี้โค้ดณเสือโคร่งพุทธคุณทางด้าน อำนาจและแคล้วคลาดนะครับ กำกับด้วยโค้ดอุ ตรงนี้ โค้ดอุจะเป็นตัวกำกับยันนะครับ ตอกโค้ดส่งน้ำ แล้วก็ ตอกหมายเลข ซึ่งเหรียญนี้หมายเลขหกสิบเอ็ด เหรียญเนื้อนวโลหะขอบชิดนะครับจำนวนการจัดสร้าง สองร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ขอบคุณครับ